ไปฉันบอกให้ไปฝนไปโอ้ยฝน
หมาจนตรอกมันก็ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ จะเรียกพวกฉันมาขอเงินละสิ พวกพี่น้องปลิงดูดเลือด
ฉันไม่อยากนับพวกแกเป็นพี่น้องด้วยซ้ำ เงินสักบาทก็อย่าหวังว่าจะได้เลย
น้องดาววีคิดสมาย
อ๋อ งานโฆษณาเหรอคะ รับสิคะ แต่ฝนขอเป็นหลังกองละครปิดก่อนนะคะ ช่วงนี้ฝนยุ่งยุ่ง ค่ะ เรียกใช้ฝนได้ตลอดเลยนะคะ สักครู่นะคะ
หวัดดีจ้ะฝน
พี่หมู เดี๋ยวฝนโทรกลับนะคะ
อุ๊ย ฝน ทำไมดึงพี่แบบนั้นล่ะ
ก็ใครใช้พี่ลูกหมูแต่งตัวบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้มายืนหน้าบ้านฝนล่ะ พี่คิดอะไรอยู่ ถ้าเกิดมีใครมาถ่ายรูปฝนลงโซเชียล ภาพลักษณ์ฝนก็เสียนะสิ
พี่ขอโทษนะฝน พี่ไม่ได้ตั้งใจน่ะ
แล้วพี่มีธุระอะไร ถึงได้ถอมาหาฝนถึงที่นี่
เออคือ
โอ๊ย พูดมาสิ มัวอ้ำอึ้งอยู่ได้ เดี๋ยวฉันต้องไปถ่ายละครต่อแล้วนะ
คือ ตอนนี้พี่มีปัญหาน่ะ บ้านที่พี่อยู่กำลังจะโดนยึด พี่ขอมาอยู่กับฝนก่อนได้ไหม
ฮะ ไม่ได้หรอก พี่จะบ้าเหรอ
นะฝน พี่ขอรบกวนฝนหน่อยนะ ให้พี่อยู่ห้องเก่าๆ ห้องแม่บ้าน หรือห้องอะไรก็ได้ พี่อยู่ได้
ไม่ได้ ฝนเป็นถึงดารานะพี่หมู จะปล่อยให้พี่สาวบ้านนอกไม่มีอนาคตมาอยู่ด้วย เดี๋ยวก็เป็นข่าวเสียหายหมดหรอก
แต่เราเป็นพี่น้องกันนะฝน
พี่หนงพี่น้องอะไร ฉันไม่สนใจหรอก พี่เลือกที่จะไปอยู่บ้านนอกเอง ก็กลับบ้านนอกคอกนะ ไปอยู่ในรูของพี่ไป ไป ฉันบอกให้ไป ฝน ไป โอ๊ยฝน โอ๊ย ไป แล้วก็อย่ากลับมาให้ฝนเห็นหน้าอีกล่ะ
ฝน
ว่าไงคุณทาวิน หึ ญาติมาขอพบ อืม ให้เข้ามาได้เลย
ว้า เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
ก็เหนื่อยนะสิ ถามได้ แค่ธุรกิจของฉันก็ยุ่งพอแล้ว แล้วนี่พี่มามีธุระอะไร
คือว่า
ถ้าจะมาขอเงิน ฉันไม่ให้หรอกนะ
พี่ไม่ได้จะมาขอเงินนะวา พี่แค่ จะมาของาน แล้วก็ขอมาอยู่ด้วยสักพักหนึ่งได้ไหม
ฮะ อยู่กับฉันเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด
ทำไมละวะ พี่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้หรอก ให้พี่ช่วยงานบ้าน หรือว่างานบริษัทด้วยก็ได้
บ้านวามีแต่ของมีค่าทั้งนั้น ขืนพี่เอาไอ้พวกบ้านนอกมาขน มาขโมยของวา วาจะทำยังไง
ว้า ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ ฉันเป็นพี่แกนะ แกก็น่าจะรู้ว่าฉันเป็นคนยังไง
หมาจนตรอก มันก็ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ แล้วยิ่งพี่เดือดร้อนอยู่ด้วย ฉันไม่ลงไปเสี่ยงด้วยหรอกนะ หรือว่าถ้าพี่ไม่มีที่ไปจริงๆ ก็ไปนอนข้างถนนสิ เดี๋ยวฉันให้เงินไปซื้อหมอนกับผ้าห่ม เอาไหม
ไม่เป็นไร ถ้าวาจะพูดกับพี่ขนาดนี้ พี่ไปก็ได้
ตามใจเถอะ ปัญหาใครปัญหามัน ตามแก้วอีกก็แล้วกัน
ทำไมวากับฝนถึงทำกับพี่แบบนี้
เฮ้ยนั่นมันพี่หมูนี่ พี่หมู
โยก
เฮ้ย พี่หมูจริงๆด้วยอะมาได้ยังไงเนี่ยทำไมไม่บอกหยกก่อน
พอดี พี่มีเรื่องให้ต้องมากระทันหันน่ะ
พี่หมูเป็นอะไรหรือเปล่า สีหน้าดูไม่ค่อยดีเลย
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ไม่เป็นไรนะพี่หมู ช่วงนี้ก็อยู่ที่นี่ไปก่อน ถึงมันจะอึดอัดแล้วก็คับแคบไปหน่อย แต่มันก็พอให้หยกซุกหัวนอนได้
เฮ้ย ไม่เป็นไร หยกรู้ไหม ครับที่น่ะมันอยู่ได้ แต่ครับใจมันอยู่ยาก พี่เองก็ต้องขอโทษหยกด้วยนะ ที่ไปทำเรื่องเดือดร้อนจนต้องมาลำบากหยก
ลำบากอะไรล่ะพี่หมู อย่าพูดแบบนั้นสิ พี่จะอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ต้องเกรงใจ ไว้เดี๋ยวเรามาช่วยกันหาทางออก โอเคไหม
หยก หยกพูดจริงเหรอหยกจะไม่ลำบากใช่ไหม
พี่หมู พี่เป็นพี่หยกนะ พี่น้อง ถ้าไม่ช่วยเหลือกัน แล้วใครจะช่วยล่ะ
ล่าสุดฉันได้ประกบคู่กับพระเอกดังอีกแล้ว วาสนาเนาะมักจะตกเป็นของน้องคนเล็กเสมอ
จ้า เชิญอวดไปเถอะ พอแกแก่ไปหมดงานเมื่อไหร่ ธุรกิจของพี่ก็คงจะโตเป็นพันล้านพอดี
พี่วา
ทำไม
ฉันมาแล้ว
เข้าร้านอาหารหรูทั้งทียังกล้าใส่ชุดโรงงานมาอีกนะพี่หยก
พอดีพี่เพิ่งเลิกงานน่ะ ก็เลยไม่มีเวลาเปลี่ยนชุด
เอาเถอะ มีพี่น้องตั้ง4 คน จะให้ได้ดีทุกคน มันก็คงยากอะเนาะ
แล้ววาเรียกพี่มา มีอะไรหรือเปล่า
<laughs> ฉันจะมีธุระอะไรกับสาวโรงงานล่ะ ฉันมาเพราะไอ้ฝนเรียกมาต่างหาก
จะบ้าเหรอ ฉันไม่มีเวลานัดใครหรอก ฉันมาก็เพราะว่าพี่นัดนี่แหละ
ฉันเปล่านะ
อ้าว ถ้าพวกเราไม่ได้นัดกัน แล้วใครล่ะที่เป็นคนนัด
ฉันเอง
พี่หมู
ก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็พี่หมูนี่เอง จะเรียกพวกฉันมาขอเงินละสิ พวกพี่น้องปลิงดูดเลือด
ว่าทำไมต้องว่าพี่หมูแบบนั้นด้วย เขาเป็นพี่เรานะ
เป็นพี่แล้วทำไมจะว่าไม่ได้ ก็ในเมื่อทำตัวเองลำบาก มาเป็นภาระเกาะแข้งเกาะขาคนอื่น สมควรแล้วล่ะที่จะโดนเรียกว่าปลิง
ส่วนพี่หยกเองก็โง่เนาะไม่มีความคิด ตัวเองจะเอาตัวไม่รอดเลย ดันไปหาภาระมาใส่ตัวอีก อย่าเที่ยวไปบอกใครนะ ว่าเราเป็นพี่น้องกัน ฉันอายคนอื่นเขา
ใช่ ฉันไม่อยากนับพวกแกเป็นพี่น้องด้วยซ้ำ เงินสักบาทก็อย่าหวังว่าจะได้เลย
ฝนมันจะมากเกินไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรหยก เก็บเงินของพวกเธอไว้เถอะ เพราะที่ผ่านมา มันเป็นแค่การลองใจเท่านั้น
ลองใจ
นี่มันเรื่องอะไรอะพี่หมู
ฉันแค่อยากจะลองใจ เพื่อให้แน่ใจว่า ฉันจะยกที่ดินทั้งหมดของพ่อให้กับน้องคนไหน และคนเดียวที่จะได้ไปก็คือ หยก
หยกเหรอคะ
ใช่จ้ะ หยกรับไว้เถอะนะ หยกเป็นน้องคนเดียวที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพี่ พี่น้องกันถ้าไม่ช่วยเหลือกันแล้วใครจะมาช่วยล่ะ
ขอบคุณค่ะพี่หมูหยกจะดูแลอย่างดีเลยค่ะ
แต่พี่ลูกหมูคะที่ของพ่อมีเป็นพันล้านมีตั้งหลายไร่พี่ลูกหมูจะยกให้น้องแค่คนเดียวมันไม่ยุติธรรมนะคะ
ก็เธอบอกเองไม่ใช่เหรอว่าเราไม่ใช่พี่น้องกันแล้ว
ใช่ค่ะพี่หมูช่างหัวเยฝนเรามาช่วยวาเถอะค่ะบริษัทวายอดขายไม่ดีเลยขอแบ่งที่ดินขายเอาเงินมาหมุนหน่อยนะคะ
ฝนลำบากกว่าค่ะพี่หมู
วาลำบากกว่าค่ะ
ฝนค่ะ
ฉันเป็นพี่ฉันลำบากกว่าสิ
แต่พี่ต้องเสียสละให้น้องนะ
หยุด เลิกเถียงกันได้แล้ว ก็อย่างที่พวกเธอเคยพูดกันนั่นแหละ ปัญหาใครปัญหามันไปแก้กันเองก็แล้วกัน ไปหยก
พี่หมูคะ แล้วฉันต้องอดได้ที่พันล้านเพราะทำตัวเองแท้ๆ
โถ่ ถ้าตอนนั้นฉันช่วยเหลือพี่หมูฉันก็คงไม่อดได้ที่แบบนี้ ไม่น่าเลยฉัน
ทำไงดีเนี่ย
พี่มิวดูถูกบีมเอาฟังพวกนี้มาเป็นสินสอดคิดจะทำให้บีมอับอายใช่ไหม
ไม่ใช่นะบีมพี่ไม่ได้คิดแบบนั้น
ฉันเรียกสินสอด10 ล้านแกเอาฟักมาให้10 ลูกรู้จักครอบครัวจิตรชื่นฤทัยของฉันน้อยไปซะแล้ว
ทอง
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้ะนั่งลงสิ
ขอบคุณครับ
แล้วนี่ มาคนเดียวเหรอคุณพ่อไม่ได้มาด้วยเหรอ
ใช่ครับ
แต่งานนี้มันสำคัญมากเลยนะทำไมท่านถึงไม่มาด้วยล่ะ
พอดีคุณพ่อผมท่านติดงานนะครับ
โอ้โหมิวพ่อแกเป็นชาวสวนชาวไร่ไม่ต้องเรียกคุณหรอกเรียกอีพ่ออีแม่ก็ได้
ฉันถามจริงๆเถอะพ่อแกติดงานหรือติดรดน้ำผักกันแน่จ๊ะ
พอได้แล้วค่ะคุณแม่ พี่เดียว พี่มิ้วคนหน้าเสียหมดแล้วเนี่ย
ก็มันจริงนี่ยายบีม
พี่เดียว
ขำๆนะ นะมิวนะ
พี่มิ้ว แล้วสินสอด10 ล้านที่คุณแม่เรียกไป ทางคุณพ่อติดปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ไม่น่าติดปัญหาอะไรนะครับ
เอาให้ชัวร์นะ คำว่าไม่ติดกับคำว่าไม่น่าจะติดมันคนละความหมายกัน
เออ
คุณแม่
นี่บีม เธอรู้ไหม สมัยเรียนปี2พ่อมันยังเคยเอาแตงกวากับผักคะน้ามาจ่ายเป็นค่าเทอมเลย
ฮะจริงเหรอเนี่ยโอ้โห น่าสงสาร
ไม่ใช่นะครับ คือตอนนั้นทางมหาลัยเขาอยากจะสนับสนุน เพราะเป็นผักปลอดสารพิษ คุณพ่อผมก็เลยเอาไปขายให้ มันผิดด้วยเหรอเดี่ยว
ผิดสิ ก็ฉันไม่ชอบ
เอาล่ะเอาล่ะ งั้นบีมให้เวลาพี่มิ้ว1 สัปดาห์ หาสินสอดมาให้ได้ ไม่งั้นวันงาน พี่มิ้วจะได้เห็นฤทธิ์คุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัย นางฟ้าของบีมแน่ๆ
ไม่ต้องห่วงนะบีม พี่รักบีม ยังไงพี่ก็ต้องหาสินสอดมาแต่งกับบีมได้แน่ๆ
ค่ะ
บีมหนูว่าแฟนของหนูกับพ่อของมันจะหาสินสอด10 ล้านมาได้แน่เหรอลูก
ผมว่าไม่ได้แน่นอนครับ มันไม่มีปัญญาหามาได้ทันแน่
ก็รอดูว่ามันจะหามาได้ไหม
คุณแม่คะ แล้วถ้าพี่มิ้วหามาไม่ได้ คุณแม่จะทำยังไงคะ
นั่นสิครับ
มันก็จะได้จดจำไปตลอดชีวิตของมัน ว่าอย่ามาเล่นตลกกับครอบครัวจิตรชื่นฤทัย แล้วมันจะได้รู้ว่า มันจะได้เจอกับอะไรบ้าง <laughs>
รถลูกค้าเหรอ ขอโทษนะคะ ให้หนูช่วยยกไหมคะ
ฟักมันหนักนะลูก หนูจะยกไหวเหรอ
โห แค่ฟักเองค่ะคุณลุง ไหวอยู่แล้วค่ะ หืม ฟักสวยๆทั้งนั้นเลย หนูขอซื้อต่อได้ไหมคะ พ่อหนูชอบทานต้มฟักซี่โครงไก่มากเลยค่ะ
ไม่ได้ เธอรู้ไหมว่าฟักพวกนี้มีค่ามากแค่ไหน
รู้ค่ะ สำหรับคนจนๆอย่างพวกหนู แค่ฟักลูกเดียว ก็สามารถต้มซี่โครงไก่กินได้ทั้งครอบครัว แต่สำหรับคนรวยๆ หนูไม่รู้ว่าพวกเขาจะมองฟักพวกนี้ เป็นของมีค่าเหมือนกับที่หนูมองหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ ถ้าคนที่ฉันเอาฟักไปเป็นของมั่น เขาไม่ต้องการ เขาไม่เห็นค่า เธอก็เอาไปแล้วกัน
อะไรนะคะ นี่ คุณลุงจะเอาฟักไปเป็นของมั่นเหรอคะ
ใช่ หนูคิดว่าลุงเป็นคนสวน และจะเอาฟักมาเป็นของมั่นไม่ได้ล่ะลูก
ได้สิคะ ถ้าเป็นหนู ใครเอาฟักมาขอแต่งงาน หนูจะรีบตอบตกลงเลยค่ะ ทางนี้ค่ะ เชิญค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
คุณพ่อครับ นี่คุณแม่ของน้องบีม
ไม่ต้อง นี่มันอะไรกัน แกขนฟักพวกนี้เข้ามาทำไม
อย่าบอกนะ ว่าไอ้ของที่กองอยู่ตรงหน้าพวกเรา มันคือสินสอด
มิ้ว
ทุกคนใจเย็นก่อนนะครับ ฟังผมอธิบายก่อน
ไม่ฟงไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละ พี่มิวดูถูกบีม เอาฟังพวกนี้มาเป็นสินสอดคิดจะทำให้บีมอับอายใช่ไหม
ไม่ใช่นะบีม พี่ไม่ได้คิดแบบนั้น
นี่ขนาดแกไม่ได้คิด แกยังเอาฟักมาตั้ง10 ลูก แล้วถ้าแกคิด แกไม่ยกฟักมาทั้งสวนเลยเหรอ โอ๊ยฉันจะเป็นลม
คุณแม่ คุณแม่คะ
ผมบอกแล้วว่ามันไม่มีปัญญา หาสินสอดมาได้หรอก วันๆพวกมันก็ก้มหน้าก้มตาปลูกแต่ผัก จะมีปัญญาหาเงินมาจากไหนตั้ง10 ล้าน
ถ้าพี่มิวไม่มีปัญญาตั้งแต่แรกแล้วจะมาขอบีมแต่งงานทำไม รู้งี้บีมไปแต่งงานกับคนอื่นดีกว่าไม่มาเสียเวลากับคนอย่างพี่หรอก
บีมฟังก่อนสิ ทำไมเป็นคนไม่มีเหตุผลแบบนี้
เหตุผลเหรอ ได้ ฉันจะให้เหตุผลแก ฉันจะไม่มีวัน ลดตัวลงไปคบกับคนกระจอกกระจอกอย่างแกจำไว้ด้วย
ฉันเรียกสินสอด10 ล้านแกเอาฟักมาให้10 ลูก รู้จักครอบครัวจิตรชื่นฤทัยของฉันน้อยไปซะแล้ว
เอาฟักของแกกลับไปไอ้มิว
มิวลูก
ครับคุณพ่อ
ถ้าเขาไม่เห็นค่าก็ไม่ต้องไปโกรธเขาหรอก คนเราถ้าศีลไม่เสมอกันฝืนแต่งกันไปก็ไปกันไม่รอดหรอกลูก
ครับคุณพ่อ
โอ้ย ในโลกนี้ไม่มีใครก็ศีลเสมอกับคนจนๆอย่างพวกแกหรอก มาทางไหนกลับไปทางนั้น ลืมถาม พ่อแกชื่ออะไร
ชื่อเสิร์ช มีอะไรล่ะครับ
ไอ้เซิร์ช แกเอาฟักของแกกลับไปด้วย
ทำไมทำแบบนี้คะ ไม่เห็นคุณค่า ก็ไม่น่าจะทำลายสิ่งของแบบนี้
แล้วจะทำไม
เอาเลยลูกเอาเลย ทำไม ฉันจะทำแบบนี้ใครจะทำไม
เอ๊ะ อะไรอยู่ในนี้อ่ะ ทอง
ฟักมีทอง
ใช่ ฟักมีทอง ฟัก10 ลูกนี้มีมูลค่า10 ล้านบาท หนู
คะคุณลุง
หนูแน่ใจนะว่าถ้ามีคนเอาฟักมาขอหนูแต่งงานหนูจะตอบตกลง
แน่ใจค่ะ ทำไมเหรอคะ
มิว พ่ออยากได้ลูกสะใภ้คนนี้อะลูก
ได้ครับคุณพ่อ แต่งงานกับผมนะครับ
นะหนูนะแต่งงานกับลูกชายลุงเถอะนะ
ค่ะ
ผมพร้อมแต่งงานครับคุณพ่อ
พี่มิว เราบีมล่ะตั้งใจจะเอาฟักมามั่นกับบีมไม่ใช่เหรอ
เสียใจผมไม่รู้จักพวกคุณ และอีกอย่างหนึ่ง ผมกำลังจะแต่งงาน
นี่ฉันพลาดอีกแล้วเหรอ นั่นสิคะ
เมื่อไหร่เราจะมีโชคกับเขาสักทีครับเนี่ย
ทำให้มากที่สุดคือความดี มีให้มากที่สุดคือน้ำใจ ให้ให้มากที่สุดคือให้อภัย และจำขึ้นใจให้มากที่สุดคือบุญคุณ เกิดเป็นคนจงอย่าเนรคุณใคร
จำไว้นะคะ ของบางอย่างอาจมีค่ามากมายสำหรับคนคนหนึ่ง แต่สำหรับอีกคน มันอาจไม่มีค่าอะไรเลยก็ได้นะคะ